กรุงหงสาวดีได้ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระมหาธรรมราชา พระเจ้าหงสาวดีเห็นเช่นนั้นจึงสั่งให้พระมหาอุปราชายกทัพไปเพราะคิดว่าบัลลังก์อาจจะสั่นคลอน
พระมหาอุปราชาสิ้นแล้วหรือ เช่นนั้นบัลลังก์อยุธยาคงสั่นคลอนเป็นแน่ เจ้าอุปราชา เจ้าจงเตรียมทัพใหญ่ยกไปตีเมืองอยุธยาเสียแต่บัดนี้ อย่าให้พวกมันได้ตั้งตัว
ข้าจะเตรียมการตามพระบัญชา
ทูลองค์อุปราชา ข้าขออภัยที่ต้องกราบทูล แต่ดวงดาวและลางบอกเหตุในยามนี้ ดูจะมีเค้าความร้ายกาจอยู่บ้างพ่ะย่ะค่ะ
ท่านว่าจะมีรางร้ายหรือ ข้าชักไม่สบายใจนัก
อุปราชา เจ้าจะมัวฟังคำทำนายเหลวไหลนี้ไม่ได้ หากเจ้าเกรงกลัวต่อสงครามถึงเพียงนี้ ใยมิเอาผ้านุ่งสตรีมานุ่งเสียเล่า
เสด็จพ่อ ข้าไม่ได้กลัวสิ่งใด ข้าจะขอยอมรับพระบัญชาและยกทัพไปตามประสงค์
ก่อนออกศึก มีการเกณฑ์ทหารจากแต่ละหัวเมืองมาได้ทั้งสิ้น500,000 นาย ด้วยความที่เป็นพ่อ และยังรักและห่วงลูก พระเจ้านันทบุเรงจึงได้มอบโอวาททั้ง8ประการให้พระมหาอุปราชาก่อนจะออกไปรบเพื่อความเป็นสิริมงคล
อุปราชา เจ้าจงนำอำนาจและความรุ่งโรจน์มาสู่กรุงหงสาวดีเสีย โอวาททั้ง8ประการนี้จะทำให้เจ้านำชัยมาสู่เรา ประการที่1อย่าเป็นคนหูเบา ประการที่2อย่าทำอะไรตามใจตนเองโดยไม่นึกถึงผู้อื่น ประการที่3รู้จักเอาใจทหารให้ฮึกเหิมอยู่เสมอ ประการที่4อย่าไว้ใจคนขี้ขลาดและคนโง่ ประการที่5ควรรอบรู้ในการจัดกระบวนทัพทุกรูปแบบ ประการที่6รู้หลักพิชัยสงครามการตั้งค่าย ประการที่7รู้จักให้บำเหน็จความดีความชอบแก่แม่ทัพนายกองที่เก่งกล้า และประการที่8อย่าลดความเพียรหรืออย่าเกียจคร้าน
พระมหาอุปราชายกทัพไปเมืองกาญจนบุรีหรือตำบลพนมทวน ระหว่างทางก็หวนนึกถึงเหล่านางผู้เป็นที่รักและนึกหวั่นใจเล็กน้อยขณะเคลื่อนทัพผ่านป่า เวลาโพล้เพล้มีลมแรงพัดหอกและฉัตรประจำองค์หัก โหรทำนายอีกครั้งแต่ไม่กล้าบอกความจริงจึงบ่ายเบี่ยง
ลมอะไรถึงได้แรงนัก หอกและฉัตรประจำพระองค์หักลงไปแล้ว โหร นี่มันรางร้ายใช่หรือไม่ เจ้าจงบอกความจริงแก่เรา
ทูลองค์อุปราชา หากเหตุเกิดในยามรุ่งสางนั้นย่อมเป็นลางร้าย แต่เหตุนี้เกิดยามโพล้เพล้จึงกลายเป็นลางดีอย่างยิ่ง ขอพระองค์อย่าได้ทรงวิตกเลยพะยะค่ะ
หากเราต้องตายในศึกนี้จริงๆ ใครเราจะดูแลเสด็จพ่อผู้ชรา ใครจะเอาศพของเราไปเผาเพื่อให้สมเกียรติ ท่านพ่อสั่งให้ข้ามา ข้าก็ต้องมา แต่ในใจข้าไม่ได้ต้องการศึกครั้งนี้เลย
ตัดไปทางกรุงอยุธยา คืนก่อนทำศึก พระนเรศวรทรงฝันเห็นแม่น้ำไหลมาจากทิศตะวันตก และเห็นจระเข้ ทรงใช้พระแสงดาบปราบมันลง หลังตื่นทรงให้โหรทำนายความฝันนั้น จึงได้ทราบว่าฝันนั้นสื่อถึงลางดี และจะนำชัยมาสู่อยุธยาเป็นแน่ ขณะตั้งทัพเกิดแสงสว่างสวยงามลอยมาจากทิศใต้เวียนเข็มนาฬิกาลอยหายไปทางทิศเหนือ พระนเรศวรทรงให้พระยาศรีไนรงค์เป็นแม่ทัพ และมีพระราชฤทธนนท์เป็นปลัดยกทัพไปตั้งค่ายยังที่หมายต่อไป เป็นบุญญาธิการของเราจริงๆน้องเอ๋ย จงเคลื่อนทัพไปตามตำราพิชัยสงคราม จัดทัพตามเกร็ดนาค นำทัพหน้าไปตั้งค่ายที่หนองสาหร่าย
โดยก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะเริ่มออกศึก ได้มีการทำพิธีเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลดังนี้ พิธีโขลนทวาร พิธีโบราณแบบพราหมณ์เพื่อสร้างประตูป่าชั่วคราวจากใบไม้ ให้กองทัพลอดผ่านเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลก่อนออกศึก หรือใช้ในงานศพเพื่อส่งวิญญาณของผู้ตายไปสู่สุคติ พิธีตัดไม้ข่มนาน พิธีไสยศาสตร์โบราณของไทยก่อนออกรบเพื่อเอาชัยชนะ โดยการหาไม้ที่มีอักษรชื่อเหมือนหรือคล้ายศัตรู มาทำพิธีตัดให้ขาด หรือใช้รูปปั้นดิน ปั้นชื่อข้าศึกผูกกับต้นไม้แล้วฟัน เพื่อเป็นการข่มขวัญและทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ไป พิธีละว้าเซ่นไก่ เป็นการบวงสรวงเจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนออกศึก เพื่อความเป็นสิริมงคลและความสำเร็จ โดยการเสี่ยงทายจากกระดูกไก่ เครื่องสังเวย ถ้ากระดูกข้อยาวถี่ ถือเป็นมิตรหมายที่ดี
พระมหาอุปราชายกทัพไปปะทะกับหน้าทัพของไทย ทัพไทยล่าถอยด้วยกำลังพลที่น้อยกว่า แต่นั่นเป็นแผนของพระนเรศวรที่ทำให้ทัพพม่าเสียรูป พระนเรศวรที่เคลื่อนทัพอยู่ จู่ๆท้องฟ้ามืดครึ้มและเมฆก้อนดำก้อนใหญ่ก็เลือนหายไป ปรากฏท้องฟ้าอันส่องสว่าง พระนเรศวรทรงเข้าไปในกลางวงทัพข้าศึก ทรงช้างของพระนเรศวรและพระเอกาทศรถเกิดตกมัน เข้าปะทะข้าศึกจนฝุ่นเป็นตลบ พระนเรศวรขอกับเทวดาทั้งหกชั้นให้เปิดทางให้พระองค์สามารถทำศึกได้ ปาฏิหาริย์ปรากฏ ฝุ่นควันตลบอบอวนที่บดบังพระเนตรของพระองค์ก็เลือนหายไป
ท่ามกลางสมรภูมิที่เดือดพล่าน สมเด็จพระนเรศวรทรงขับช้างฝ่าวงล้อมเข้าไปเพียงลำพัง จนได้เผชิญหน้ากับพระมหาอุปราชาที่กำลังหลบซ่อนอยู่หลังต้นข่อย ณ วินาทีนั้น โลกทั้งใบคล้ายจะหยุดหมุน
พระเจ้าพี่ ไฉนจึงประทับช้างอยู่ในไม้ร่มเล่า เชิญเสด็จออกมาทำยุทธหัตถีให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิด
เจ้านเรศวร ท่านช่างกล้านักที่บุกมาถึงที่นี่ ในเมื่อท่านปรารถนาที่จะฝากชื่อไว้ในแผ่นดิน ข้าในฐานะกษัตริย์แห่งหงสาวดี ก็จะขอรับคำท้านี้ด้วยเกียรติทั้งหมดที่มี
หลังจบสงคราม พระนเรศวรทรงให้บำเหน็จแด่แม่ทัพนายกองที่ตามทรงมาทำศึกด้วยกัน และยังสร้างสถูปครอบจุดที่ทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา พระนเรศวรทรงจะให้โทษแก่แม่ทัพที่ตามมาไม่ทัน แต่เพราะใกล้วันพระจึงเลื่อนไป ต่อมาสมเด็จพระวรรณรัตน์กับพระราชาคณะ15 องค์ ทูลขอพระราชอภัยโทษ เพราะมีความดีความชอบมาสมัยจักรวรรดิ พระนเรศวรจึงให้อภัย แต่ทดแทนด้วยการที่ให้เหล่าแม่ทัพนั้นไปทำศึกที่เมืองตะนาวศรีถวยและระมิต